อย่าไปท้อถอย ถ้าไปท้อถอยแล้วไม่ได้ มารมันคอยรังควานอยู่เหลือเกิน เมื่อผู้ใดคิดจะทำความดีในเบื้องต้นเนี่ย มันจะมีมารมาเบียดเลย ถ้าไม่มีผู้มา ยั่วให้โกรธให้เกลียดทะเลาะวิวาทกัน เอ้าก็เกิดไป รักใคร่ชอบใจ ในรูปสวยๆงามๆนั่นซะ อย่างนี้นะ หมายความว่า ใจมันหมุนไปในกิเลสเหล่านี้อยู่ไปมาอยู่ เช่นนี้แล้วมันจะเป็นสมาธิได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละ ฉันอยากนอนก็ไปนอนซะ โดยไม่ได้ สกัดกั้นความหลับนอนนี่แม้แต่น้อยเดียวอย่างนี้นะ